อรุณสวัสดิ์วันทหารผ่านศึกครับ
3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก ดอก ป๊อปปี้บานนะครับเป็นกำลังใจแด่ครอบครัวทหารผ่านศึกทุกครอบครัวครับ วันนี้มีงานครับทั้งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ที่กองบัญชาการกองทัพบกครับ
นี่เลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยนะฮะ
อาจารย์ค่ะ
ครับ
ชื่อเนี้ย หนูอ่านเนี่ยอย่างเช่นพระปรมาภิไธยสกนี่ก็พระปรมาภิไธยสพปมว10หรือ 10 10ดีกว่า
ถูกต้อง 10 10
รัชกาลที่10 เนาะ
ใช่ใช่ 10
โอเคได้
10ถูกต้อง
ดัชนี
เกณฑ์ปานกลาง ขณะยังคงมีผู้ลักลอบเผาป่าหาผักหวาน
อืม
ด้านสถานีควบคุมไฟ
แซ่บเลยผักหวาน
ผักหวาน
ป่าหุบกระพงชะอำเพชรบุรีสนธิกำลังดับไฟป่าบ้านโก้งตาบาง
หาผักหวาน
เตรียมกำหนดเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า 2,000 ไร่ ใครฝ่าฝืนจำคุก 20 ปี ปรับกว่า 2 ล้านบาท ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองกองทัพภาคที่ 3 ยังคงติดตามจุดฮอตสปอตและการเผาอย่างต่อเนื่อง
ฮอตสปอต
ด้านกัมพูชายังคงเผาป่าฝุ่นคุ้ง
คลุ้ง
ญาติและครอบครัวทหารที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ไทยกัมพูชานำอัฐิทหารกล้าร่วมพิธีบรรจุในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อนเดินทางร่วมงานสดุดีวีรชนทหารกล้าณกองบัญชาการกองทัพบก
สวัสดีครับ
คณะกรรมการจัดงานตรุษจีนเยาวราชประกาศปีนี้งดจัดงานตรุษจีนประจำปี
นะคะรายละเอียดมวยมันเยอะ ไอ้พวกเนี้ย
เนื่องจากอยู่ในระยะการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
น้องหนูว่าต้องย่อ
จีนประหาร4มาเฟียตระกูลไปเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาต่อเนื่องหลังจากที่ประหาร 11 ชีวิตตระกูลหมิงไปแล้ว1สัปดาห์ก่อนพบกับรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนอำนวยการผลิตโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบก
มีเพลงด้วย
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก ถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
พบกับรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันอังคาร 3 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ วันนี้วันทหารผ่านศึก ดิฉันนวลนภาสมัครสมานค่ะ
ครับ และผมสุธีสุขสากลพร้อมด้วยทีมงานครับคุณดวงกมลเทวพิทักษ์คุณบุญส่งบุญประเสริฐและคุณสมโพธมาศวิจิตรพร้อมด้วยคุณณัฐจันทรังสี
ค่ะ
นะครับมาทางสายมาทางเสียงด้วยในวันนี้นะครับวันทหารผ่านศึกมีบทเพลงวันทหารผ่านศึกมาฝากเสียงจากพี่แอดคาราบาวนะครับ
ค่ะ
ความหมายก็คือกำลังใจที่เราคนไทยยังคงมอบให้กับครอบครัวทหารผ่านศึกผู้ทำหน้าที่เพื่อปกปักรักษาอธิปไตยของแผ่นดินนะครับทุกๆปีครับวันนี้3 กุมภาพันธ์ถือว่า เป็นวันที่มีความหมายมีความสำคัญที่ได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกซึ่งประกาศเอาไว้ในราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อปี 2491 ครับ วันนี้ทั้งวันนะครับผู้ที่ใช้เส้นทางบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถนนราชวิถีถนนพหลโยธินถนนศรีอยุธยาถนนพญาไทแล้วก็ถนนย่านดินแดงนี่นะครับการจราจรอาจจะเคลื่อนตัวช้าหน่อยนะครับซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าอพสเนี่ยนะครับขออภัยในความสะดวกอย่างที่เราก็ประชาสัมพันธ์กันมาทุกวันนะฮะ
ค่ะ ก็ไม่สะดวกนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็ไปร่วมใจกันให้กำลังใจทหารผ่านศึกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะเวลา 7 นาฬิกาคือช่วงนี้เลยนะคะ มีพิธีบรรจุอัฐิทหารที่เสียชีวิตจากการปกป้องอธิปไตยของชาติ สมรภูมิไทยกัมพูชาค่ะ ไว้ในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารตำรวจพลเรือนที่เสียชีวิตจากกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ในสมัยนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 59 นาย แล้วก็ได้เก็บอัฐิไว้ณสถานที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ครับท่านที่ผ่านไปย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะเห็นประติมากรรมทรงแบบคล้ายๆเหมือนกับ ดาบปลายปืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ออกแบบโดยหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลนะครับเป็นผู้ออกแบบโดยสะท้อนให้เห็นถึงปฏิบัติการอย่างกล้าหาญของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและก็ข้าราชการพลเรือนใช้ดาบปลายปืนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอาวุธของทหาร5เล่มมารวมกัน รูปปั้นหล่อทองแดงขนาด2เท่าของคนธรรมดาครับศิลปินผู้ปั้นก็คือลูกศิษย์แล้วก็ภายใต้การกำกับควบคุมดูแลของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีครับปัจจุบันก็มีการจารึกรายนามผู้สละชีพเพื่อรักษาแผ่นดินไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2483 เป็นต้นมาปัจจุบันเนี่ยมีถึง 801 นายครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หลังจากพิธีดังกล่าวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีพิธีจุดตะเกียงตามประทีป แล้วก็สักการะอัฐิของผู้สละชีพเพื่อชาติในทุกกรณีสงครามค่ะ เวลา 10:30 น.โดยประมาณนะคะ จะมีพิธีเดินขบวนพาเหรดของเหล่าทหารผ่านศึกจากสมรภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1 สงครามอินโดจีน สงครามมหาเอเชียบุรพา สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม ขบวนนักรบนิรนาม 33 สมรภูมิทุ่งช้าง สมรภูมิเขาค้อ สมรภูมิช่องบก ยุทธการบ้านชำราบ สมรภูมิร่มเกล้า แล้วก็ยังมีขบวนของตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพราน นาวิกโยธิน อาสาสมัครทหารพรานร่วมขบวนจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
เวลาบ่าย 2:14 นาฬิกาครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับส่วนในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปนะครับมีการแสดงแสงสีเสียงชุดพิเศษพลังแห่งผู้กล้า Light of Honor นะครับเชิญชวนประชาชนร่วมงาน 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เชิญไปเที่ยวงานกันได้นะครับ
ค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะ มาที่กองบัญชาการกองทัพบกของเราค่ะวันนี้อยู่ตรงข้ามกับสนามมวยราชดำเนินนะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะร่วมงานรำลึกสดุดีวีรชนทหารกล้าเนื่องในวันทหารผ่านศึกเชิดชูเกียรติทหารหาญ 46 นายที่สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะวันนี้เวลา 15 นาฬิกานะคะบ่าย 3เนี่ยก็จะมีพิธีการประกอบอุทิศ ส่วนกุศลแด่กำลังพลที่เสียชีวิตแล้วก็เวลา 16 นาฬิกาจะมีพิธีสดุดีทหารผ่านศึกและกำลังพลที่เสียชีวิตบริเวณกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก 17 นาฬิกาค่ะจะมีพิธีมอบเงินความช่วยเหลือแก่ทายาทกำลังพลที่เสียชีวิตบริเวณเวทีกลางนะคะก็เชิญชวนค่ะ
และเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็จะมีพิธีสดุดีวีรชนทหารกล้าบริเวณลานสนามหญ้ากองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกเนี่ยนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของแผ่นดินแด่ Heroes of Nation นะครับนี่ฮะเป็น
นี่ค่ะ
วีรบุรุษของแผ่นดินแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจเคียงข้างครอบครัววีรชนนะครับในโอกาสวันสำคัญเช่นนี้เรามีรายงานพิเศษจากคุณณัฐจันทรังสีครับ
ป๊อปปี้ป่า ดอกไม้สีโลหิตสัญลักษณ์แด่ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รัก ท่ามกลางสมรภูมิรบที่กระสุนไม่เคยเลือกชั้นยศ
อาจารย์ขอบคุณนะคะแล้วก็
ระเบิดไม่เคยเลือกศักดินา
เชิญชวนซื้อดอกป๊อปปี้นิดหนึ่งแล้วหนูก็จะเข้าสแกมเมอร์
วินาทีที่ชีวิตต้องเดินอยู่บนเส้นขนานของทั้งความเป็นและความตายเท่าๆกัน
ค่ะ
ทหารผ่านศึกและทหารกล้าผู้ปฏิบัติหน้าที่ย่อมรู้ดีในความเป็นจริง หากแต่สองมือยังคงถือปืนอย่างมั่นคง สองเท้ายังคงก้าวต่อไปในสมรภูมิอย่างไม่ล่าถอย สายตาที่แน่วแน่คอยสอดส่องพิฆาตไพรี ซึ่งเป็นแววตาของชายชาตินักรบผู้ห้าวหาญที่ไม่แม้แต่จะยอมจำนนแด่มัจจุราชผู้คราดชีวิต ด้วยมีความมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่คือเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน เชิดชูเสรีอันเป็นที่รัก และเพื่อพิทักษ์ความสงบสุขปลอดภัยให้ประชาชน ดอกป๊อปปี้สีแดงสดจึงเป็นสัญลักษณ์อันทรงคุณค่าที่ทำให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญเชิดชูเกียรติของทหารผ่านศึกและเสมือนรีดรักจากเทวาเพื่อคารวะบูชาดวงวิญญาณของทหารกล้าผู้เสียสละทุกนายในทุกสมรภูมิ
ซึ้งอ่ะ
โออารีดังแววครั้งฉันยังจำได้ เสียงรวนแต่ไกลแคว้นแดนเกาหลี พักรบพบรักเธอที่นั่นฟังเพลง
รีดรัก
เสียงครวญจากอารีดังบทเพลงอมตะที่ยังคง
ยัง
นี่ประจำ
กังวานผ่านกาลเวลามากว่าครึ่งศตวรรษ
ณัฐะเขาจะอินดี้หน่อย
จากการประพันธ์ปลายปากกาของครูเบญจมินทร์หรือตุ้มทองโชคชนะอดีตทหารผ่านศึกสงครามเกาหลี
<laughs> มีลูกล่อลูกชน <laughs> เสียงครวญ
อืม
ที่บ่งบอกเรื่องราวความรักความเสียสละและความกล้าหาญของ
เข้าท่า
ณัฐะเป็นคนช่างคิดช่างทำ
ทหารไทยได้เป็นอย่างดี
อืม
สอดคล้องกับคำบอกเล่าของพันเอกทรงพลรังคดิลกทหารผ่านศึกเกาหลีที่ย้อนเล่าถึงวีรกรรมของทหารไทยที่เนินเขาพอกช็อปไว้อย่างภาคภูมิใจถึงที่มาของสมญานาม
ดีมาก
Little Tiger กองพันพยัคฆ์น้อยที่ยังคงจารึกอยู่ในใจอย่างไม่รู้ลืม
Little Tiger
ก็ตอนนั้นทหารไทย ไปคุ้มครองไอ้เนินเขาเรียก
กี่นาทีไม่รู้
น่าจะ4ได้อยู่นะคะ
ป๊อกชอกฮิน แล้วทหารไทยก็
เราเหลือเวลาประมาณ 10 นาทีอาจารย์เราก็ต้องไปแบบแต่ไม่เป็นไรค่ะมวยเดี๋ยวมีวันหลังไฮไลท์วันหลัง
กับเกาหลีเหนือก็ปะทะกัน แต่ เกาหลีเหนือไม่สามารถจะมายึดป๊อกชอกฮินได้
ยังได้อยู่
อ๋อเลยได้ฉายา Little Tiger
ได้ฉายาว่า Little Tiger
Little Tiger
อ๋อ อืม
คือเสือตัวน้อยหรือพยัคฆ์น้อย
ปัจจุบันองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลทหารผ่านศึกผู้กล้าและครอบครัวรวมทั้งล่าสุดจากสมรภูมิไทยกัมพูชาด้วยซึ่งได้ทำหน้าที่ดูแลวีรบุรุษเหล่านี้เป็นอย่างดีทั้งด้านการสงเคราะห์เรื่องการรักษาพยาบาลการส่งเสริมการประกอบอาชีพและการเกษตรการสงเคราะห์ด้านสวัสดิการการให้สินเชื่อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมถึงการส่งเสริมเกียรติและสิทธิตลอดจนการฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับทหารกล้าเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงซึ่งนับว่าเป็นการดูแลอย่างครอบคลุมในทุกด้านเพื่อเป็นการตอบแทนความเสียสละของพวกเขาเหล่านี้ที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไป
น้องๆถึงแม้ไม่มีศึกให้ไปรบแต่อย่างไรก็ตาม เราเนี่ย เป็นผู้ถวายความจงรักภักดีต่อ ในหลวงราชินีและราชวงศ์ แต่ว่าในปัจจุบัน เราก็ต้องไปช่วยประชาชนเขาอย่างเช่น ภัยแล้งภัยอะไรตรงนี้อย่างนี้ต้องช่วย ไปช่วยประชาชน ไปช่วยให้เขามีน้ำ ทำได้ทำ ครับ
เสียงบางช่วงบางตอนจากพลโทเฉลิมชัยหิรัญอาจทหารผ่านศึกวัยเก๋าจากสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม ได้ฝากเสียงบอกผ่านมายังทหารรุ่นใหม่ แม้อายุจะร่วงเลยเข้าสู่วัยชราแต่หัวใจยังคงแข็งแกร่งและกล้าหาญไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นทหารด้วยจิตวิญญาณทหารผู้เสียสละอย่างแท้จริง
ขนลุกค่ะ
Old soldiers never die they just fade away ทหารแก่ไม่มีวันตาย พวกเขาเพียงแค่เร้นกายไปตามกาลเวลา 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
Old Soldier Never Die
ค่ะ
ทหารแก่ไม่มีวันตาย ท่านเหล่านี้บอกว่าอย่าเอ่ยคำว่าแก่บ่อยได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ยังหนุ่มอยู่
ค่ะ
จิตใจยังกระชุ่มกระชวยวันนี้จะสังเกตเห็นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับคุณณัฐจันทรังสีกับสารคดีหรือว่ารายงานพิเศษในวันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับชอบจังเลยคำว่าหรีดรักจากเทวา
อืม
ดอกป๊อปปี้นี่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้
ค่ะ
นะครับน่าจะ20 บาท
20 บาทค่ะ
นะครับที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไปช่วยสนับสนุนครอบครัวทหารผ่านศึกกันนะครับแม้ไม่มีศึกจิตใจยังสำนึกจงรักภักดีครับ
ขอบคุณที่เสียสละเพื่อพวกเรานั่นเองนะคะ
ครับ
มาดูในเรื่องของการทลายรังสแกมเมอร์กันบ้างค่ะคุณสุธี
ทลายแล้วเหรอ
ค่ะ <chuckles> ด้านของพลโทธีรนันท์นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบกนะคะ ท่านก็นำผู้ช่วยทูตทหารจาก 19 ประเทศเนี่ยพร้อมกับคณะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจ ผู้แทนสำนักข่าวว่าด้วยยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ รวมทั้งสื่อมวลชนทั้งสำนักข่าวของประเทศไทยของเรา แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยลงพื้นที่กองกำลังสุรนารีค่ะ ไปติดตามในเรื่องของการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่พื้นที่โอเสม็ดแล้วก็สถานอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในระดับภูมิภาค ซึ่งก็มีทางด้านของพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ให้การต้อนรับนะคะ ที่มณฑลทหารบกที่ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ก่อนที่จะพาไปที่ชายแดนค่ะ
ครับไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมใช่ไหมครับเพื่อสังเกตการแหล่งคาสิโนแล้วก็
ค่ะ
scam center นะครับรวมไปถึงรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากหน่วยเฉพาะกิจที่2กองกำลังสุรนารีครับการลงพื้นที่สำรวจแหล่งคาสิโนแล้วก็ scam center ในพื้นที่โอเสม็ดครั้งนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะการดูขบวนอาคารที่ขบวนการเขาใช้หลอกลวงออนไลน์ที่ว่าเหมือนสตูดิโอเลยนะครับเป็นสถานที่พักของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงข้ามชาติทำให้หลายประเทศสูญเสียทางเศรษฐกิจจำนวนมากถูกกองทัพไทยเนี่ยนะครับถล่มทำลายจนไม่สามารถที่จะใช้เป็นอาคารบัญชาการหลอกลวงประเทศต่างๆได้อีกต่อไปนะครับซึ่งหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงนะครับฝ่ายไทยก็ได้วางกำลังรักษาความปลอดภัยไว้ได้รับความสนใจจากคณะผู้แทนต่างประเทศตำรวจผู้แทน
ใช่ค่ะ
UNODC แล้วก็สื่อต่างประเทศนะครับมีการซักถามแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน นำไปสู่การเสริมสร้างความเข้าใจและก็ขยายความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพมิตรประเทศเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาสแกมเซ็นเตอร์ซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมทั้งในประเทศและระดับนานาชาตินะครับตามที่รัฐบาลไทยได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วครับ
ค่ะก็คือเขาใช้เป็นพื้นที่บังตาใช่ไหมคะมีรอยัลฮิลล์แล้วก็โอเสม็ดเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย100ไร่เศษนะคะคุณสุธี
ครับ อืม อืม ครับ
พื้นที่แห่งนี้คือรังสแกมเมอร์
ข้างในเนี่ยก็บอกว่าทำเหมือนโรงพักย่อยๆเลย
ใช่ค่ะแล้วมีแบงค์ปลอมเยอะมาก โรงโรง
เวลาที่เขาโทรมาเป็นวิดีโอคอลเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างหลังก็เห็นเป็นโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะมีธงชาติของประเทศนั้นๆทำถึงนะ
ทำถึง
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมหารือของประธานกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา RBC ด้านกองทัพภาคที่2แล้วก็ภูมิภาคทหารที่4ของกัมพูชาค่ะฝ่ายไทยเรานำโดยพลตรีกัมปนาทวาพันสุเสนาธิการกองทัพภาคที่2ร่วมประชุมหารือกับทางรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่4ของกัมพูชาประเด็นสำคัญดังนี้นะคะทั้งสองฝ่ายร่วมมือปฏิบัติตามถ้อยแถลง GBC ครั้งที่3ในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่การใช้กำลังหารือเกี่ยวกับเส้นเขตแดนโดยใช้กลไก JBC ระดับรัฐบาลในแต่ละฝ่ายให้อยู่ในพื้นที่ที่ตนเองควบคุมหลังการหยุดยิงยังคงมีอันตรายจากทุ่นระเบิดแล้วก็กับระเบิดในพื้นที่ชายแดนค่ะที่อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือว่าไฟไหม้ได้ตลอดเวลาก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนเนี่ยยึดถือข่าวสารจากทางราชการเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยค่ะ
กองเลขานุการของ RBC หรือว่าคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาด้านกองทัพภาคที่2ถึงภูมิภาคทหารที่4ของกัมพูชาเนี่ยเขาพบปะกันเดือนละครั้งนะเพื่อประสานงานแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีขณะที่กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศก็ได้จัดกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่1206
ค่ะ
แล้วก็กองร้อยทหารพรานที่1204ออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อป้องกันและก็สกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบตรวจพบแล้วก็จับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ตำบลคลองน้ำใสและตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วรวมจำนวน3เหตุการณ์ครับผู้กระทำผิดรวม9คนจากการซักถามผู้ถูกจับกุมก็ให้การนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยถูกชักชวนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ให้ไปทำงานหรือว่ารับจ้างเปิดบัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีม้านั่นเองนะครับในประเทศกัมพูชาโดยถูกนำพาลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติให้ไปพักอาศัยในพื้นที่กรุงปอยเปตแล้วก็อำเภอมาลายจังหวัดบันเตียเมนเจยก่อนที่บัญชีนั้นจะถูกอายัดแล้วก็ถูกส่งตัวกลับเข้ามาในประเทศไทยในลักษณะเดียวกันครับ
ค่ะ ก็ส่งตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดนะคะให้กับทางตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป แจ้งเตือนประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อการชักชวนไปทำงานหรือว่ารับจ้างเปิดบัญชีผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็แจ้งเบาะแสการกระทำผิดให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อความปลอดภัยของประเทศแล้วก็ของตัวเราเองค่ะ
ครับท่านไหนที่เคยไปที่จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีนะก็จะมีค่ายทหารที่เราอาจจะคุ้นเคยในนามค่ายนวมินทราชินีตอนนี้เปลี่ยนชื่อค่ายใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อค่ายทหารใหม่จากเดิมกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือค่ายนวมินทราชินีเป็นค่ายมหาวชิราลงกรณราชวัลลภหรือกรมทหารราบที่ 902 รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียกคำย่อก็คือร902รอ
ค่ะ
ครับ
สำหรับ 9 รหัส 902 ก็มีออกเสียงว่า 90 โทนะคะ เป็นรหัสประจำพระองค์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทหารเสือราชินีค่ะ ก็มีกำลังจากทางกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปฏิบัติหน้าที่ครั้งสุดท้ายในฐานะกองทหารเกียรติยศ ในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน 100 วัน ถวายพระบรมศพพระพันปี เมื่อวันที่ 31-1 กุมภาพันธ์นี้เองค่ะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อหน่วยทหาร แล้วก็เปลี่ยนแปลงเครื่องแบบการแต่งกายของทหารรักษาพระองค์จากเดิมทหารเสือราชินี ชุดสีม่วงใช่ไหมคะคุณสุธี
ครับ ครับ
ชุดสีม่วงแขนเสื้ออาร์มพระนามาภิไธยสกซึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นชุดสีแดงค่ะ แขนเสื้ออาร์มพระปรมาภิไธยสพปมว 10 ซึ่งย่อมาจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ
กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาจากการที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะครับได้ขอให้จัดตั้งกำลังเข้ามาช่วยเหลือรัฐบาลของสาธารณรัฐเกาหลีมีเป้าหมายเพื่อยับยั้งการรุกรานของฝ่ายคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือโดยใช้นามหน่วยว่ากรมผสมที่ 21 นะครับสร้างชื่อเสียงให้แก่ทหารไทยนับตั้งแต่สงครามเกาหลีเรื่อยมาจนได้รับสมญานามว่าพยัคฆ์น้อย
ค่ะ
และสมญานามว่าทหารเสือราชินีจากการสร้างวีรกรรมปราบปรามผู้ก่อการร้ายการป้องกันประเทศหลายต่อหลายครั้งทหารเสือราชินีก็จะมีการประดับเครื่องหมายเป็นเสือประคองหัวใจสีม่วงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็หมายถึงทหารเสือทุกนายพร้อมจะดั้นด้นไปทั่วทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าพื้นดินภูเขาหรือในทะเลเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของชาติและองค์พระมหากษัตริย์กำลังพลทหารเสือทุกนายเทิดทูนความซื่อสัตย์สุจริตและก็จงรักภักดีแทบเบื้องพระยุคลบาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทหารเสือราชินีที่ประชาชนรู้จักในนามหัวใจสีม่วงก็ได้ปิดฉากลงบทบาทอย่างสมพระเกียรติคงเหลือไว้แต่เพียงความทรงจำอันคงคุณค่าเป็นเกียรติประวัติที่ไม่มีวันเลือนหายครับ
ค่ะอยู่ในหัวใจตลอดกาลนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะร่วมโครงการกับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกของเราดีกว่านะคะ
ครับ
เชิญชวนนะคะส่งความห่วงใยให้ทหารชายแดนตลอดเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักผ่านโครงการบอกรักฝากใจสู่ชายแดนนั่นเองค่ะกติกาง่ายๆเลยนะคะคุณสุธีทำอย่างไรบ้างคะ
ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นไม่เกิน1นาทีนะครับส่งมาแล้วก็บอกว่า รักทหารชายแดนอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ที่อยากจะส่งกำลังใจให้นะครับในการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ
ค่ะ
ไม่เกิน1นาทีนะครับ สั้นๆ เอาเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งดี
แนวนอน
แนวนอนดีกว่านะ
ค่ะ
ถ่ายเป็นแนวนอนเพื่อว่าที่เราจะได้เอานำมาออกใน Army Radio ได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ บอกรักฝากใจสู่ชายแดน อันนี้เป็นแฮชแท็กที่ต้องติดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
Army Radio ภาษาอังกฤษเวลาที่โพสต์ลงใน Facebook เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็แท็กอย่างที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวทีมงานของเราจะเข้าไปดู
ค่ะ
ถ้าอันไหนโดนใจถูกใจเป็นยังไง
ก็นำมาออกอากาศ
ครับ
ในรายการวิทยุของเราทั้ง 5 รายการ แล้วก็ที่เพจ Facebook Army Radio ค่ะ
มีรางวัลด้วยไหม
มีรางวัลด้วยเป็นกระเป๋าผ้าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณสุธีเมื่อวานนี้เขามีการแถลงข่าววันมวยไทยใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ครับ
6 กุมภาพันธ์ โดยพลโทบรรยงทองน่วมรองเสนาธิการทหารบกผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกร่วมแถลงข่าวการจัดงานวันมวยไทยในปีนี้ค่ะ ซึ่งร่วมกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็หลากหลายภาคส่วนด้วยกันเลยนะคะ
โดยเฉพาะทททนะ
ใช่ค่ะ จะเริ่มงานในวันที่ 4 ถึง 7 กุมภาพันธ์ อย่าลืมนะคะ พบกันที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับมวยไทยมรดกไทยสู่มรดกโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ไปเที่ยวงานชมงานกันได้นะครับ สภาพอากาศก็อาจจะหนาวเย็นลงมาบ้างนิดหน่อยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วย เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านเพจ Army Radio แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังผ่านคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศ ผมสุธีสุขสากล
ดิฉันวรรณภาสมัครสมานค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยมือที่ถืออาวุธ
นักข่าวนะเขาเฝ้าหน้ากล้องเลยนะ
เพื่อพิทักษ์เขตคา
ภาพเขาค้นมาเป็นภาพแบบเก่าโบราณอ่ะเขากลัวไม่ได้ออกแต่ปรากฏว่า
อืม
อ๋อ
เน็ตล่ม เน็ตล่มจริงๆ
ได้ได้ค่ะได้
อ้าว
ฮะเน็ตหลุดนี่เราภาพเรายังไม่ได้เลยอยู่ๆก็หายไป
อ้าวเหรอหลุดอันนี้
ไม่หลุดนะ ฟังจน จบอยู่นะ
อ๋อเสียงไม่หลุดใช่ไหม
ไอเสียงไม่หลุด
ไม่หลุดเลยค่ะ
แต่ใน Facebook มันหายไปไง
อ๋อเอ๊ะทำไมเราดูได้
ใช่ เราดูจนจบอะ
เอ๊ะทำไมดูได้หน้าจอ
ดูจนจบแล้วก็มันหลุดไปพักหนึ่งแล้วมันกลับมาใหม่ แต่ช่วงทันวิดีโอนะคะ
เอาไว้วิดีโอนะ
ทันทั้งก้อน
มีนะอ๋อ
นางก็ไม่แต่ตอนหลังภาพ121พี่ก็เพิ่งรู้นะ นางบอกนางไปดูใน Facebook ทหารจริงใน121 ที่ไปสงครามมา
อืม อืม นางอิน
โอ
นางบรรเจิด
้
นัฐานี่เนี่ยอาจารย์ทีกับแปมเขาบอก
เลิศ
นัฐาเข้าเองเลยกลัว
ใช่กริบมาก เก็บรายละเอียดกริบ
รีดรักจากเทวา
ชอบมากเลยชอบคำพูด
เยี่ยมมากเลย
ชอบคำ
อืม
นางเฝ้าเลยอ่ะ
อุปมาอุปไมยไวยพจน์ ไวยากรณ์ได้หมดเลยชอบมาก
นางเฝ้าเลยอ่ะ แล้วดีนะดีนะ
เฮ้ย ส่งให้เพจ Royal Thai Army กองทัพบก อ่ะส่งมา
ดี
เดี๋ยวส่งให้แอดมิน
ดีนะตอนแรกอ่ะพอพี่รู้ว่า5 นาทีอ่ะพี่บอกณัฐาเดี๋ยวพี่ขอเรียงข่าวก่อนนะ5 นาทีดีนะดีนะที่บีบออกณัฐาบอกว่าถ้าพี่แม็กไม่ออกพี่เอ็กตัดนะเป็นเรื่อง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
5 นาที
ไม่เป็นไรค่ะ
นางของนางตัดจนดึกนางตัดจนดึกเพราะฉะนั้นต้องให้
ไม่ ไม่เป็นไรถือว่าโอเคเราเก็บรายละเอียดได้หมด
แต่ดีมาก แต่ดีมาก มันเป็นรายงานพิเศษที่ดีและภาพสวยงามมาก
เออคุณภาพ
ชอบมาก
คุณภาพแน่น
นางทำจนดึก
อืม
เดี๋ยว
อืม
วันมวยวันนี้ไม่ทันมวยไทยไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้เขาเริ่มงานยังได้อยู่
จะเอามวยไทยอีกเหรอ
รายละเอียด ไม่ถึงรายละเอียด
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหมายถึงเนื้อหาข่าวเราค่อยๆไล่ทีละวันว่าวันมวยไทย
อ๋อไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
มีอะไรบ้าง
เพราะว่า กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเหมือนไอ้นี่เนี่ยเราไปแตะนิดเดียวเอง เหมือนเราแค่ส่งอะไรนะนักเรียนในร้อยกับนักเรียนในสิบ
รำไหว้ครู
ไปรำมวยไทย thank you ค่ะขอบคุณมากโอเคโอเค ถามเมื่อกี้อ่ะที่เอ็กตัดแต่แบบมันหมดเวลาก่อนอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยเพลงนี้เพราะอาจารย์ให้แฟนคลับฟังไง
นี่ เอ้ยไหน โอเค
ไปฝันที่ที่ใจอยากไปแล้วกันเพราะไม่รู้
เอออาจารย์เราถ่ายภาพเซลฟี่วันทหารผ่านศึกหน่อยไหม
ดีดี ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ วันนี้วันทหารผ่านศึกนะดอกป๊อปปี้บานนะ ขอบคุณป้าดาวขอบคุณป้าติ๋วด้วยนะครับ คุณคิตตี้แอมด้วยนะครับพี่สวัสดิ์ชาดาพี่นิ่มจันทสิงห์พี่หนูนาครับ คุณยายแอลครับ ป้าดาประทุมพรนะฮะ พี่สังเวียนศรีสุขครับพี่ชวีวันแซ่ฮั่นคุณนุจรินทร์พฤกษรณชัยนะฮะคุณบุษบาบันบุษบาพี่ชวีวันแซ่ฮั่น ป้าดาวเจ๊หมวยเป็นอุตสาครับ ติดตามได้รับความรู้ขอบคุณมากครับป้าติ๋วฮะ สวัสดีคุณยายแอลด้วยนะฮะคุณป้าติ๋ว กล้องนี้ไหมเดี๋ยวจะกล้องนี้กล้องนี้ก็ได้นะ
จ๋า อ๋อได้ได้ค่ะ
ลาทุกท่านก่อนนะ
<chuckles>
เดี๋ยวจะขอเซลฟี่หน่อย
จากป๊อปปี้
นี่อ่ะ เซลฟี่ผ่านหน้าจอนี้ก่อน <laughs> ไหนดูสิเดี๋ยว
ส่งกำลังใจพวกเขาคือฮีโร่นะคะ ที่เสียสละขอบคุณที่เสียสละเพื่อพวกเราตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเรามีทหารผ่านศึก เยอะมากๆเลยนะคะเมื่อวานที่อาจารย์บอก
ครับ
600,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
600,000 นาย
600,000 นาย
แล้วก็ครอบครัวที่ต้องดูแลอีกประมาณ3 ล้าน3 ล้านไหมคะ
ใช่ครับ
น่าจะ
ครับผมเองในฐานะที่เป็นทหารผ่านศึกนะครับก็รู้สึก ประทับใจมาก
อืม
นะครับเคยบวช
บิณฑบาต
แล้วศึกมาเป็นทหารเนี่ยนะฮะ
ทหารผ่านศึกเหมือนกัน
<laughs> ที่สถานีนี้มี2นายด้วยกัน
ค่ะมี2 นาย <chuckles>
<laughs> มีทหารบุญอยู่ท่านหนึ่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทหารผ่านศึกเพราะเคยบวชแล้วศึกมาเป็นทหารนะฮะ ตึงโป๊ะชื่อในเกาหลีก็คือวางจีวรนั่นเองนะฮะ วิ
อาจารย์ทีวางจีวร
นิตยา <laughs> วินิตยาบางกรวยป้าดาวครับขอบคุณนะฮะเอาละเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง แชะ 1 2มองกล้องหน่อยฮะ1 2โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ